สวัสดีครับพาพี่น้องมาหาเห็ดครับมื้อนี้ คือหมานบ่มาครับ ไปวัยรุ่นพ้อเห็ดแล้วครับ ไป วัยรุ่นพ้อเห็ดปวกแล้วพี่น้อง ใช่
หาให้เจอเธอ
ก็เลยอู้ฮู้ฮู้ก็เลย
จะเห็นอะไรไหมหัวกระสุนนะ
โอ้เป็นหัวกระสุนกำลังขึ้นครับนี่พี่น้องนี่
ใช่เห็นไหมกวางเห็น
นี่ นี่
มาลามา โอ้โหเครียด
นี่นี่ครับพี่น้อง ทางพี่ก็มีครับพี่
เปิดเปิดเปิด
พี่พี่พี่โอ
อุ้ยกำลังอ้อกอ่ะ
พี่ นี่เต็มโพนเลยครับพี่น้องนี่ นี่ พี่พี่ ครับนี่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  นี่ เอาพวกก็มี ทางพี่สีดอกแน่แน่พี่น้อง
หนามยาว โอ้โหสติ๊กนี่
ของเหยียบ
ของหัวหลุด
โอ้เหยียบก็พ่อเหยียบ
ตกกระเยียบ
เอา เอา
เดี๋ยวหาก่อนโอ้เดี๋ยวหาก่อนค่อยเก็บนะดูดู
น้ำก็น้ำพูดอืม
<laughs> บ่เห็นเนาะแบบนี้เนาะ
แบบ อืม
มันต้อง อันนั้นดีๆเนาะ โอ้เลิศเลิศเลิศ เอามีดน้อยมา
จงไว้มือเป็น อ่ะ
แม่กวางบอกให้เอาเสียมมาอยู่ดีเนาะ
ว่าจงไว้มือเป็น
บอกว่าเอาเสียม จงไว้ให้ไผ่คะ
ไว้ครับมือ
ไว้ให้โม่เป็นบ่
โอ้หักสัน สันพูด
เพื่อไว้
สถานการณ์มันนี่ล่ะซะ นี่ครับพี่น้อง
อืม
เห็ดปวก
ยิ่งเป็น
หัวกระสุน ประเทศไทยตกลงกัมพูชา แส
คุณก็กำลังขึ้น
ลามไปฮอดพุ่นเลยติ
ใช่กำลังขึ้นเลยดู
เนาะอ่ะ
เห็นไหมไม่เห็นเลย ไม้ขีดไฟ
ไปเลย
เออตรงนี้แหละ
มันลามมาฝั่งนี้แล้ว
อืม น้ำใหญ่เยอะ
มันเขาเหยียบเลยบ่นี่
จังวะ
อู้กกบักใหญ่พี่น้องเอ้ย
อืมนั่นแหละ
กินแบบนี้แหละมันยังแซ่บ
เนาะ
กินบานๆบ่แซ่บครับ มันเปื่อย
อันนี้
กินตุ่มๆเลยเออแห้งคอดมาแห้งจืดครับ
โอ้ติเธอ อืม
อืม เอ๊ะ
ซ้ำหัวไม้ขีดไฟนี่ได้เพื่อนแต่ แต่มันใหญ่มากเนาะ
อืมก้านมันใหญ่
อืม ไหนไหนไหน
นี่ดี
เออฉันเอาไว้อยู่
โอ้ตำปุเลยเนี่ย
ฉันเอาไว้อุ้ยคือเฮ็ดหยังนี่เคลียร์ตรงนี้ก่อน
นี่ไง
ฉันเอาไว้อยู่
นี่
เคลียร์ตรงนี้ก่อนพลาสติก
ไป
กดกดดู
ต่อครับ ทางพี่จะ เคลียร์ เหาะเหาะอยู่ครับนี่
อันนี้แสดงเขาจะเอามาเช้านี้ด้วย
เออ หัวกระสุนบ่แตกครับอันนี้ ของอันประเทศไทยครับอันนี้ ขาอวบๆครับ ไปต่อครับผม
ยายไหมยายไหม เอาขึ้นเลยได้ดิ
นี่ อู้นี่
อืม
อะ
อืม อืม
โอ
โอ้มีด้แม่
นู่นพี่น้อง โอ้โอ
โอ้
้
โห
โอ้ยิ่งเปิดไฟยิ่งเจอเยอะ งามๆเลยครับโอ้ลามไปพุ่นครับ
โอ้ โอ้
โอ้ โอ้ ไป เอาเลย
โอ้
เอาเลยจ้าเอาเลยจ้าเก็บเลยจ้า
โอ้
เก็บเลยจ้า
โอ้โอ้ โอ้โอ้
โอ้ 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 เอาเก็บเลยจ้า เก็บให้พ่อแม่พี่น้องดูหน่อย จ้า
หัวก่อนหัวก่อน
เอา เดี๋ยวเก็บให้ดูก็ได้
โอ้ โอ้
พี่น้อง เห็ดปวกเห็ดปวก หัวกระสุน กัมพูชาหล่นลงมา
ไทยแลนด์
อันนี้ของไทยครับ หัวกระสุนใหญ่
โอ้
ก้านยาวเลยครับ ผมโอ้ เจอหัวกระสุนใหญ่ครับ M เอ็ม หกสิบครับนี่ โอ้ยไปงัดนะฮะว่าเฮ็ดถือจูริมนะ มีที่หักได้งัดนะ อุ้ย ขาบักใหญ่นี่ อีหยา จังบ่ว่าบัดนี้หัวกระสุนมาตกไทยเลย
เพิ่งเห็นว่า
บ่ระเบิด
อืม
หนามเหรอ
อืม
หนามน้อยอีกต่างหากโอ้เห็นหนามแน่นี่เหรอ ยายไหม
เอามาที่เพื่อนเขาเครียดจะหัวตัว
ทางนี้เอา ไป
กินเลยเหรอ
เก็บเลย
อืม
ขาตุดตู่ คุณ
อืม
พี่น้องเอ้ย กินซ้ำนี่แหละมันยังแซ่บโพดินออกมาเนี่ย
งัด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 
การ หั่นหั่นแข็งแข็งโคก
โอ้ยพลาสติกหัก โอ้
คือเมื่อปลาเฮาแล้วบ่หือ
จิ้มม่วนคัก
เขาอ้วนๆเลยนะ
อืม
เขาอวบๆเลยนะเนี่ย อ้วน
หัวกระสุนไทย
เสียงรถมัน
วัดนี่เด้อพอติจ้า
แต่สะอ่อนครับมีแต่ดอกตุ่มๆหัวกระสุน
วัดนี่เด้อ
กระสุนมันกัมพูชายิง เอฟ สิบหก มา มันบ่ระเบิดครับนี่
สุดยอดสุดยอด
เมืองช่วงแล้วไปต่อครับ เสย
จะหาเจอไหม
โอ้สมารอบนึงละมุงนี้
เหยียบมา
ฮะ
อะไรไหม
นี่
ไม่เห็นหรอกแบบนี้นะ
โอ้บ่ได้สิไปเห็นนี่นี่ดำคูรูอยู่พี่น้อง
โอ้แล้วมีป้วงอย่างมันโอ้ฉันเหยียบ
โอ้
ติ๊กฉันเหยียบ
เงือครับพี่น้องพุ่น
เอ้ยน้อยนู่นนะ
โอ้บ่ได้สิไปเห็นนี่พี่น้องเอ้ย
เราไม่รู้จะหายังไง
ค่อยมารอบนึงแล้วนี่หัวดำตูรูอยู่นี่
ฉันมีบ่หือ
ดำเนาะ
สี่ดอก นี่ครับนี่ครับ ทำไมทำไม สวบปั๊บนี่ นี่ครับนี่ การยาวๆครับ หนึ่งสองสามสี่หกหกดอก หกดอกครับ เบิดเลยไป เบิดเลยไป ไม่ โอ้ย เอาตัวนี้ก่อน เห็นบ่อดำๆนี่ครับ ดำๆ การยาว การยาว เห็ด ปวกดำ ครับ แซ่บ นี่ กำลังโผล่กำลังโผล่ ที่นี่ที่นี่ โอ้ยบริหารมันซ้ำ สอง โอ้หักซ้ำ หักซ้ำ
มันเป็นหน้าบ่
โอ้ขาดซ้ำ เสียดาย ก็ถือมีดนะครับ ครับ ฮะ
มันจะนั่นหรอ
ยัง
บอกติดทำไม
สัปดาห์ครับ โอ้เครื่องตาแล้วครับนี่ เครื่องตาแล้วครับ ไป
ออกจากตรงนี้ไม่ได้
ไม่ อีกครับ สี่ดอก จิ้มเลย ขึ้นแล้วมั้ง กะยาวๆเลย เนาะ การยาวๆขึ้นมาจากดิน ครับอีกสอง สวบรวบ โอ้การบักยาวครับ นี่ดอกนึงครับ บ่ขึ้นครับ รูปนี่ การบักยาวครับนี่ สี่ดอกครับผมเบิ่ง นิ้วชี้กับการเห็ด สี่ดอกครับ ไปครับต่อครับ เครื่องตาครับไม่ ครับผมคลิปนี้ครับฝากไว้ที่นี่แล้วครับ ฝากเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเด้อครับผม กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม